ร้อนร้อนร้อน
สอง สวัสดี everybody ของ
สวัสดีครับ
Ozrealman ทุกคนค่ะ วันนี้ปกติเนี่ยว่าคุณเนี่ยใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ย เดี๋ยวนี้มันแบบมันเริ่มเบื่อแล้ว มันซ้ำๆซัก
อ้าวเสือกมารู้กูอีก
ใครบอกใครบอกว่าเบื่อมึงมารู้ดีกว่าชีวิตได้ไงวะเนี่ย
ใครบอก
เสือกมารู้กูอีก
เออ
ๆมัน
มึงมายุ่งอะไรกับเออ
ใช่ กูก็มีความสุขดี
มันมันน่าเบื่อแล้ว วันนี้ก็เลยจะชวนพวกคุณมาใช้ชีวิตแบบที่มันไม่ธรรมดา
อืม
ยังไงอ่ะ
เหรอ
ให้คุณใช้ชีวิตกับของยักษ์ของใหญ่ทั้งวัน
อะไรวะ
โอ้โห
ปกติผมก็ใช้อยู่แล้วของใหญ่
ลำบากนะ
เช่นเช่น
เยี่ยวก็ยาก
ไปยงไปเยี่ยวทีของใหญ่ตลอด
จูเนี่ยอะไรใช่ไหม
เฮ้ยแน่นอนดิ
ปกติพวกคุณเวลาตื่นเช้ามาพวกคุณต้องทำอะไรแปรงฟัน
ชักว่าว
แปรง
ลืมตา
ชักว่าวถูกต้องห้องน้ำนี้
ฟันบ้วนปาก ไอเนี่ยประจำ
ใครเข้าไม่
อ่ะตื่นเช้ามาพวกคุณก็ต้องแปรงฟัน คุณเบื่อไหมการแปรงฟันแบบ
ใช่
อย่างเงี้ยรบกวนรบกวน
อะไรเนี่ย
แปรงแปรงแปรง
อะไรเนี่ย
แกะแกะแปรงได้เลยเหรอ
แกะได้เลยวันนี้
นี่อะไรอ่ะ
อ๋อพี่ยิ้มยังไม่ได้แปรงฟัน
แปรง
ไอ้เหี้ย
ทำไมเบาเบาเศษอาหารติดเนี่ย
ขัดขัดหน้าด้วย
ถึงหูแล้ว
ขัดเนื้อ
เป็นไงความ
ขัด
เฮ้ย
รู้สึก
หน้าพร้อม
เหี้ยหนวดสะอาดดีวะ
ขนแปรงนุ่ม
โอ้โห ไอ้สัตว์ได้เปรียบโอ้โหแม่งได้เปรียบเฮ้ยอ๋อ
ไอ้เหี้ยแปรงกันทุกคนแล้วเนี่ย
โอ้โห เนี่ยถ้ามึงแปลงอะได้อย่าให้น้องแปลง
อะไรวะ
ไปเดี๋ยวไปแปรงฟันกันเดี๋ยวบาบา อยู่ด้วยกันต้องสามัคคีกันใช้ด้วยกันอะยาสีฟัน
อ่ะหลับตาหลับตา
อ่ะยาสีฟันยาสีฟัน
หลับตาหลับตา
เดี๋ยวเอายาก่อน โอนให้ออกก่อนโอนให้ออกก่อน
ใครแปลคนแรกมา
มาโอน ออก
เฮ้ย
ไม่ใครคนแรกคนสุดท้าย
เฮ้ย
จริง
เออคนสุดท้าย
ใครออกมาได้คนสุดท้าย
สุดท้าย
ใช่มึงเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย
มึงคนสุดท้ายนักกติกาไอ้เหี้ย
เฮ้ย
พอมึงเล่นก่อนมึงก็บอกคนแรก
เฮ้ยเนี่ย ไอเนี่ยไอเนี่ยโวยวาย
คนสุดท้าย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแปรงแค่สองคนพอเดี๋ยวจะนานเกินอ่ะขออีกคนนึงขออีกคนนึงมาเอาหน่อยออกมาขออีกคนนึง
อ๋อโอเค มา โอ้ได้อีกคนหนึ่งมาโอ้ย
อ้าวปล่อยชุบ
อ้าวเหี้ย
อ้าว
โอ้โห เอายิงชุ่ม
อ้าว
การแปลง
สุดท้าย
มาเดี๋ยวจัดจัดให้เรียบเรียบ
เดี๋ยวฟันเลย มีดยาสีฟัน
ต้องให้เพื่อนแปรงให้
เอ๊ะ
อ๋อทีมเราแทงให้โอก่อนเลยเพราะโอคนแรก
ไอ้เหี้ยกูโชคดี
เขาให้มี
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ใช้ดีเนี่ย
มึงแปลงไปสามปีอะผมกูด้วยแล้วกัน
ใช้น้ำไหมอ่ะ
เออจุ่มน้ำก่อนไงมันจะได้ลื่น
ไอ้หนัก ไอ้เหี้ย
ความหน้าลงลงลงเออ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เอาน้ำหน่อยน้ำหน่อยน้ำหยอดน้ำหน่อยน้ำหน่อย
อ๋อ
น้ำหยอด
วันนี้เราไม่สะอาด วันนี้มึงไม่สะอาดไม่แปรงแล้ว
แป๊บนึง
มันไม่เข้าข้างในเลย
ข้างใน
เละหมดแล้ว
ข้างใน
เยอะพอแล้ว
เดี๋ยวอ้วก
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
เดี๋ยวมันเลิศหมด
ฝั่งนี้ด้วย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวติดคอตาย
เชิญคุณลงทัณฑ์บัญชา
มาบ้า
นี่คนนี้หัวเราะยังไม่รู้ยังไม่รู้แล้วต่อ
เอาหลังลิ้นหลังลิ้นด้วยอันนี้อันนี้
ตรงนี้
โอเคสะอาด
โอเค
มาครับ
เอาไปสัมภาษณ์
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ล้างแปรงก่อนเหรอ โอ้ยเดี๋ยวให้ล้าง
ล้างหน่อยล้างหน่อย
ยาสีฟันยาสีฟัน
เออโอเค พอพอพอ
เฮ้ย
จะได้จะได้
ไม่ยาสีฟันหลุดหมดแล้วโห
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไอ้ที่
เอายาอยู่นี่อยู่นี่
พี่สำราญอ่ะเดี๋ยวพวกเราจะหาว่าเกพี่
เร็วแสบหน้าหมดแล้ว
ให้พ่อแปลงพี่สำราญดีกว่าให้พ่อแปลงพี่สำราญ
โอ้โหจ้า
โอ้
อร่อย รสสตรอเบอรี่ด้วย
แปลงเร็วแปลงเร็ว
พ่อแม่ไม่อยากทำมันหรือเปล่า
โอ้โห โอ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย
นักเรียนดูนะคะวิธีแปรงฟันนะคะตวัดลงตวัดขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวกระแทงปากนะ
เออเออ
เอาหนังเล่น เอาหนังแปรงขูดลิ้นเอาหนังแปรงขูดลิ้น
หลังแปรงหลังแปรงเรียนมาแล้ว
อะไร
พูดไม่ได้
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
โอเค
ยิงมันนี่
สะอาดโอ้โห
เอาไปแดกขี้ทำไมเนี่ย
วิธีแปรงฟันที่ถูกต้องนะคะ
บ้วนปากไปบ้วนปาก
อ่ะเดี๋ยวต่อไปเวลาเราปกติเราแปรงฟันเสร็จเราก็ต้องกินข้าวเช้า
ใช่ กองทัพเดินได้ท้อง
วันนี้กินไข่ฟองเดียว
โอ้ยจะไม่อิ่ม
โอ้ยคนละกี่คน
โอ้โหเหี้ย
ไอ้เหี้ยไข่จุลศิษย์แล้วไงเนี่ยไข่อะไรอ่ะ
ไข่นกกระจอกเทศ
นกกระจอกบ้านเราตัวใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
สาธุยังสาธุยัง
ทำไมอ่ะ
นกกระจอกเทศ
ไป
ไปไปดูไปดูโอ้โห
อ่ะโอนอยออกสองคนที่ได้กินข้าว
โอ้โหไม่อยากกินเลย
มากโคตรข่าว
มาโอ้น้อยออก
โอ้โหเท่ากัน
เสมอเสมอ
เท่ากันสามสามเท่ากัน
สามเอาใหม่เอาใหม่
โอ้น้อยออก
โอ้โหเท่ากัน
อาจจะต้มหรือจะเจียวแล้วแต่
เจียวเหอะ
เจียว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 
อ้าวแล้วแต่
จัดการเลยจัดการเลย
เอาตอกสวยหรือตอกไม่สวยอะ
ตอบครึ่งกลาง
บางเสียงนะ
โอ้โห
มันไม่แตกแข็งแข็งแข็งมาก
โอ้โห
โอ้โห
กินไข่เนี่ยกินปาก
เฮ้ย
เฮ้ย
กินไงอ่ะ
นี่แกะยังเนี่ย
เอาเอาไงต่อเลย
ดู
ฝรั่งเศส
พร้อม เออ
เชิญรับประทานให้อร่อย
โอ้ย
น้ำปลา
ลองชิมดูลองชิมดู
อ่ะแล้วเมื่อกี้บอกไม่ใส่
แดกด้วยปะล่ะ
ไม่แดก
ไม่แดก คนเกาเหลาอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
หน้าตาก็น่ากินนะแต่มันไม่น่ากินนะ
A few minutes later.
อ้าวเด็กๆกินข้าวเช้าก่อนไปเรียนเร็ว
ไปครับผมไปเรียนเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเด็กเหี้ยอะไรเนี่ย
ลูกวันนี้บ้านเราจนกินไข่ฟองเดียวพอนะลูก
ได้เลย อะไรเนี่ย
ข้าวอ่ะ ข้าวข้าวไปไหนข้าว
ไม่มีช้อนจะกินยังไงไม่มีช้อนคุณแม่ คุณแม่เราไม่มีช้อนคุณแม่ไม่มีช้อน
ไอเด็กเฮีย
ไอ้อะไรเนี่ย
ช้อนส้อมไงลูก
ต้องผัดกันแดกแล้วน่ะ
เด็กๆเงียบๆค่ะหนูเป็นเด็กหนูกินข้าวเองไม่ได้ขอคนป้อนค่ะ
ได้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 
ป้อนอ่ะ
ใครกินก่อน
รีบๆกินรีบไปโรงเรียนครับ
เร็วๆเรารอรับแล้วคู่วันคู่วันซ่อม
อ่า
เขี่ยเขี่ยซ่อมเขี่ย
ร้อนไหมอ่ะ
โอ้โห
ก่อนนะ
สุกเลยอ่ะ
แล้วโรงเรียนมาแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปส่ง
เหมือนตายัดอ่ะเขากินร้อนๆแล้วได้วิวเยอะ
เออ
กลัวกลัวกลัว
เออ
โอเคครับอยากวิวเยอะอยากวิวเยอะข้าวแดงเลย
โคกโคก
ร้อนร้อน
ร้อนร้อนร้อน
ทำใครทำใครกลัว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 
สนุกจังเลยสนุกจังเลยกินได้ไงอ่ะ
เฮ้ยน้องเขาเก่งเห็นไหม
ครับครับครับน้องเก่งครับ
พวกนี้มันจะลา
อร่อยน้ำตาไหลอ่ะ
โอ้ยหา ความรักความเมตตา
กินกินจะได้ไปโรงเรียนด้วย
เออครับครับผมไม่ดื้อครับ
เอานะ
อันนี้เหมือนเติมถ่าน
โอเค
ไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อน
โอ้ยเปล่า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 
อย่าไปกินพริกนี่กินพริกเดี๋ยวก็เผ็ดอ่ะเดี๋ยวก็เผ็ดก็ไม่กินอีกอ่ะ
ปากพองหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไม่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 ยายาทาปากไม่เอา ผมว่าอิ่มอิ่มแล้วครับ
ไปโรงเรียนกันเถอะ
ครับ
ไปโรงเรียนแล้วนะครับคุณพ่อสวัสดีครับ
อีกคำ
อีกคำนึงอีกคำลูก
อีกคำ
ไม่หมดไม่หมด
เป็นคนเก่งโตไวไว
แค่นี้ต้องชำระจริงๆนะ หัวใจมันบอก
อร่อยไหมลูกแม่ทำกับข้าว
อร่อยครับ
อร่อยไหมลูกอร่อยครับ
อร่อยกินได้หมดนะ
ร้อน
อีกคำนะลูก
เดี๋ยวไอ้นั่นไอ้นั่นเหมือนจะเติมถ่านถลุงเหล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวหั่นให้อีกคำ
เพราะเพราะมันหนา มันหนา อะไร
เหี้ยหน้าเด็กแล้วนะ
โอ้ยเหี้ยร้อนในมือทิ้งก็ไม่ได้
อ่ะกินกินพร้อม
อ่าแบ่งครึ่งได้ไหม
กินพร้อมพี่เขานะลูก
แบ่งแบ่งครึ่งก่อนพ่อ
เดี๋ยวแม่ตีเลยโยชิ เดี๋ยวแม่ตี
โอ้โห
ร้อนร้อนไหม
ไม่ร้อน
ดูพี่โยชิดิลูก
ไม่ร้อน
เฮ้ยโอ้โห
เอากินได้ไม่ร้อน
ร้อนป่ะ
ใครจะแดกก็แดกแต่กูไม่แดกคนหนึ่งแหละ
อ่า
โอ้โห โอ้โหเก่ง
ดีใจดีใจดีใจ
ดีใจ
จะได้ไปโรงเรียนแล้ว
เมื่อกี้กินข้าวแค่ฟองใบเดียวไข่ฟองเดียวไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ใช่ไหม
เคยบอก
ไม่ค่อยอิ่มเนาะ เวลาแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะช่วงยามบ่ายเย็นๆขนาดนี้เขาก็ต้องแบบมานั่งแบบชิลๆเล่นเกมง่ายๆบอกเลยวันนี้เดี๋ยวพาทุกคนมาเล่นไพ่
เฮ้ย
แต่ว่าถ้าใครแพ้เนี่ยแค่โดนไพ่ตบหน้า เบาๆ
เบาๆไม่ได้
โอ้ย ไอ้
เหี้ยเขาเรียกปาดคอแล้ว
โอน้อยออกอ่ะจะมีหนึ่งคนที่โชคดีที่เป็นคนแจกไพ่ให้คน
อ๋อ
เอาละวะเอาละวะกูแล้ววะ
ขอยืนเปล่าๆบ้างวะ
โอ้
โห
พ่อฝั่งจบใครรอด
อะไรวะ
จะให้พ่อรอดไปเลยอ่ะใครจะไปตบพ่อ
เอาพ่ออย่าเป็นคนแจกเอามาแจกมาพ่อมา
ใครจะไปตบพ่อ
กูเนี่ย
กติกาแจกสองใบ
จ้าสองใบ
ใครแต้มน้อยสุดโดน
แจกพี่น้องก่อนก็ได้
โอ้สับสับ
ไม่เคยเล่นเลยนะไพ่เขาลุ้นกันยังไงวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยนิ้วปิดไม่มิด
อ่ะรบกวนอย่าให้คนข้างๆเห็นสิคะ
โอ้ยยังดูอยู่ดูลุ้นอยู่
โอ้โห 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 จะลุ้นอะไรขนาดนี้
แหม เก้าอี้นี่ไม่ได้หรอก เอาจริงมุกมุกล็อกเขาเลยอ่ะ หันมาทีเดียวล้มแล้ว เปิดเลยก็ได้นะ
มาเลย
เฮ้ยเฮ้ยพี่น้องเปิดแล้วอะไรอ่ะแจ็คมาแล้วแจ็คมาแล้ว
ต้องการเอาแกก่อนจ้า
ไอ้กูก็รอดอ่ะ ต่อไปเปิดนะเปิดนะ
ผมเฮา
เฮ้ยเห่าเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยห้า
ห้ารอดกูรอดไอ้กูรอดกูรอด
เปิดเลย
อ่ะสองตัวดิอ่ะอ่ะ
ไอ้มีแต้ม
อันนี้สามอันนี้สาม
เจ็ด
อ่ะสี่
มันต้องเรียก
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
สามในห้าป่ะ
ไม่ไม่
ไม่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 
ตาเดียวตาเดียว
ตาเดียวเหรอ
ตาเดียว
แล้วคือมีโดนโดนสองคนใช่ไหม
โดนสองคน
เอาแล้ว
ไอสัตว์ลงบาล
ตัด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 
โอ้ตานี่ซีดเลย
ลุ้นลุ้น
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ย
ถ้ามันไม่มีไอ้คนนี้
มึงนี่ไม่มีสัมมาคารวะรุ่นนี้ ไอ้เหี้ย
ลุ้นลุ้นลุ้น
ใครใหญ่เปิดเลย
อ่ะใครรู้ตัวใหญ่เปิดเลย
เอาเหรอ
ไม่ใช่คุย
เฮ้ย
จะบ้าหรือไง
กูบอกเลยว่ากูสองเด้ง
เปิดพร้อมกัน
ไป
ห้า
ห้า
ห้าสาม
โอ้จะลุก
ปักแปด
บอกให้เปิดตั้งนานแล้ว
ไม่เกี่ยวอะไรแล้ว โอ้โห รอดรอด
เด้งอันเนี้ย
นี่เด้งเด้งด้วยเด้งด้วยอันนี้เจ็ดอันนี้เจ็ดด้วยเจ็ด
บอดบอด
บอด
กูบอด
บอดเด้งสองที สองทีดิบอดเด้ง
บอดเด้ง
คนละที
ทำไพ่ที
รวมไพ่รวมไพ่
มึงมานั่งข้างกูทำเหี้ยไม่มันเอาคนมึงดวงมึงไม่ได้อะไรแล้ว
ถ้าไพ่ไม่ขาดห้ามหยุด
เอาดังปุ๊กดังปุ๊กหรือดังแป๊ก
อย่าอย่าให้โดนหูนะหูนะมันวิ่งเอาเอาต่ำกว่าหูช่วงนี้นะ
มึงดูปากกูไว้นะ
ไอ้เหี้ย หนึ่ง มึงจะเห็นทำไมเล่าเหี้ย
โซ่โซ่โซ่
เจ็บจริงเจ็บเจ็บไหม
ไอ้สัส
ไม่เจ็บใช่ไหม
ไม่เจ็บ
นะไม่เจ็บใช่ไหมโอ้ยสัตว์แดงไอ้เหี้ยแดงแดง
กี่เฉียว
แค่บาด
เน้นตรงหู
ใช่ใช่กกหูไปเลย
ใช่
มีปัญหาเรื่องเมียกันอยู่ด้วยสองคนนี้
save ไว้ save ไว้เดี๋ยว save ให้
จับจับแขนไว้นี่เดี๋ยวสวน
ได้ได้
มันเป็นเกมนะน้อง
เออมัน
เป็นเกม
เป็นกฎกติกา
เออมันเป็นเกม
ห้ามกดแขนกัน
มึงไม่เป็นไรหรอกเอาเก่งไว้เก่งไว้เก่งไว้
เป็นเกม
มึง
มันเป็น
หนึ่ง สอง
เฮ้ยเฮ้ยพี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ตอนปลอมอ่ะตอนปลอมยังอยู่เปล่า
ต้องแขนแล้วจังหวะนี้ต้องแขนแล้ว
แขนแล้วจังหวะนี้ต้องแขนแล้ว
แขนเหี้ยเลยเอาตัวเองยังไม่รอดเลย เอาไปแขนใคร โอ้โหกกหูอ่ะ
อันสุดท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าใช้ชีวิตแบบผู้ชายผู้ชาย
เฮ้ยอะไรวะ
ช่วงบ่ายๆเย็นๆอย่างเงี้ยอากาศกำลังดีพวกคุณจะชอบมาวิ่งเตะบอลแต่วันนี้ง่ายๆกติกาง่ายๆแค่ให้พวกคุณวิ่งเตะบอลอัดกัน
โอ้โหสบาย
สบาย
ไม่หนักรบกวนเอาบอลอันนี้ไปสูบลมให้ที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
เคยเห็นบอลที่ช้างเตะไหมล่ะ
ก่อนที่จะไปเล่นช่วยกันเป่าก่อนดีกว่าช่วยกูเป่าก่อนดิช่วยเป่า
โอ้ยา
เดี๋ยวบอลเน่า เดี๋ยวบอลเน่า
โอ้โหเข้าฟัน
พร้อมยังพร้อมเล่นบอลยัง
พร้อม
บอลไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
ไหนไหนวะ
ไหนอะ
หันขวา
หันขวา
ขวา
ไหนอะไหนวะไหนอะ
ซ้ายซ้ายอะซ้าย
ซ้าย
ซ้าย
หันขวา
อ่ะอันนี้เลยเอาเอายิ้มกับโออยู่ด้วยกันสามคนนี้อยู่ด้วยกัน สามคนนี้เตะอัดสองคนสองคนนี้เตะอัดสองคน
เตะให้กิ้งเลย
พ่อพ่อมันไม่ครบว่ะพ่อพ่อเตะกับเขาเลยพ่ออยู่ฝั่งนู้นโอเค พร้อมไหมคนแรกพิชาติยืนเลย ไปอัดพิชาติไปอัดเลยด้านข้างไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องนี้ต้องนี้ดิ
เอาเร็ว
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยโอ้โห มาไอ้เหี้ย
ความตามโคตรแรงเลยเมื่อกี้
And his name is John C.
ว้ายดูอีกทีดิ
จานจานฟาวครับ
โดนกัน
ฟาวครับจาน
เดี๋ยวกูเนี่ย
อันนี้กลายเป็น
อะไรโดนอะไรโดนหน้า
เป็นลูก
โดนหน้า
เหมือนมึงเหวออะ
เดี๋ยวก็ได้
อันนี้เป็นจุดโทษ
ห้ามหลบนะ ไอ้นั่นห้ามเหลี่ยมนะ
จุดโทษจุดโทษ
ไป
ไอ้เหี้ยกูเห็นแรงมาท้าแล้ว
นิ่งมากเลย
ไอ้สัสเหมือนรถวิ่งชนถัง
เฮ้ยเป็นไงบ้าง
มีมีภาพตอนขาเตะกามให้ดูไหม รู้สึกว่ากามโยเลย
กูนะกูจะเป็นรองโควิด
ทำไมอ่ะ
กูเหนื่อยง่ายมากเลยเออหรือกูอ้วน
มาวันนี้สนุกมากครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้พวก
ใช่ครับถ้าคลิปนี้นะครับ
อย่าลืมนะครับ
อะไรดังก๊อกวะ
อะไรก๊อกก๊อกวะ
อะไรดังก๊อกวะ
อะไรดังก๊อก
ไป
โอเค
เดินใหม่
ชอบคลิปใหญ่ๆแบบนี้นะครับ
ของยักษ์ยักษ์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยครับแล้วก็ซื้อมาให้เราครับอยากเห็นอะไรครับ
ถ้าวิวดีเดี๋ยวมี อี พี สอง
เดี๋ยวไปหามาใหม่
รถยักษ์
เมื่อกี้ไม่เอาไพ่ตก
ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
มงมงมง